สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเบนในคลาสศิลปะอีกแล้วค่ะ เอ๊ะสัปดาห์ที่แล้วคุณครูเบนได้ข่าวว่าเด็กๆเรียนเรื่องดอกไม้ไปใช่ไหมคะ และสำหรับกิจกรรมศิลปะในวันนี้ค่ะ เราก็จะมาทำเกี่ยวกับดอกไม้เหมือนกันค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบอุปกรณ์ชุดนี้ขึ้นมาเลย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย
กิจกรรมสวนดอกไม้งามตา โจทย์ให้เด็กๆตัดรูปสามเหลี่ยมและนำมาพับเป็นดอกไม้ จากนั้นนำมาติดแต่งเป็นสวนดอกไม้พร้อมวาดภาพระบายสีตกแต่งบรรยากาศตามจินตนาการค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากระบายสีก้านและใบของดอกไม้ค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถเลือกใช้สีได้ตามจินตนาการของตนเองได้เลยนะคะ คุณครูเบนมีเทคนิคในการระบายสีไม้มาฝากค่ะเด็กๆ ถ้าภาพที่เด็กๆจะต้องระบายมีความแคบ และค่อนข้างระบายยาก คุณครูเบนแนะนำให้เด็กๆเหลาสีให้แหลม และระบายช้าๆด้วยความตั้งใจเพื่อลดการออกนอกเส้นค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่ระบายตัวก้านและใบเสร็จแล้ว จากนั้นคุณครูเบนจะทำการตัดกระดาษค่ะ เอ๊ะเด็กๆ พอจะเดาออกไหมคะว่าในส่วนที่เรากำลังจะตัดนั้น จะเป็นส่วนประกอบใดของดอกไม้นะ ใช่แล้วค่ะ กลีบดอกนั่นเอง ให้เด็กๆ ตัดกระดาษด้วยกรรไกรให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเลยค่ะเด็กๆ ระมัดระวังด้วยนะคะ สู้ๆ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆ ตัดเสร็จแล้วเด็กๆ ก็จะได้ชิ้นส่วนของกลีบดอกทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันค่ะ จากนั้นให้เด็กๆ ทากาวบริเวณที่มีตัวอักษรที่เขียนว่าทากาวบางๆ ลงไปค่ะ จากนั้นให้เด็กๆ พับกระดาษขึ้นตามเส้นที่เขากำหนดได้เลยค่ะ พับขึ้นทั้งสองด้านเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าเด็กๆ ทากาวเปียกจนเกินไปอาจทำให้กระดาษขาดออกจากกันค่ะ เพราะฉะนั้นระวังมือด้วยนะคะ ทาบางๆ ก็พอแล้วค่ะเด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆนำกลีบดอกไปติดบนกระดาษค่ะเด็กๆ เลือกตำแหน่งของดอกไม้ได้ตามความสนใจของตนเองเลยนะคะ หลังใช้กาวเสร็จปิดฝาให้สนิทด้วยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการตกแต่งค่ะ ในขั้นตอนนี้เด็กๆ สามารถใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เสร็จแล้วล่ะค่ะสวนดอกไม้ของคุณครูเบน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะวันนี้ดอกไม้งามตาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆชอบขั้นตอนไหนบ้างคะเด็กๆ สุดยอดไปเลยค่ะ และสำหรับกิจกรรมนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เสริมสร้างพัฒนากล้ามเนื้อมือค่ะ ผ่านการพับกระดาษ ฝึกการทำงานอย่างเป็นขั้นตอน แล้วก็เด็กๆยังได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จินตนาการด้วยนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมหน้าจะเป็นอะไรนั้นคุณครูเบนฝากเด็กๆติดตามด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเบนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ